สวัสดีค่ะ ช่องสหายนิยายรัก by เฉียนเปา และช่องเฉียนเปา 168 ช่องรีวิวสปอยนิยายจีนแปลนะคะ วันนี้จะมาพูดถึงนิยายแนวตายแล้วกลับมาเกิดใหม่ในร่างของคนอื่นเรื่อง เรียกข้าว่าคุณหนูอันดับหนึ่ง เป็นเรื่องราวของนางเอกที่ชาติก่อนเกิดมาเป็นสตรีที่ได้ชื่อว่างดงามที่สุดในแคว้น แต่ความงามกลับนำภัยด้วยฐานะทางบ้านต่ำต้อยไม่อาจเกื้อหนุนทำให้ต้องจบชีวิตลงด้วยน้ำมือขององค์หญิงผู้สูงศักดิ์ที่ลักลอบมีความสัมพันธ์กับอดีตสามี วางแผนใส่ร้ายทำลายชื่อเสียงไม่พอยังร่วมมือกันฆ่านางอย่างเลือดเย็น ชาติใหม่เกิดมาฐานะนางไม่ด้อยไปกว่าอีกฝ่าย จึงทำทุกวิถีทางเพื่อแก้แค้นและทวงความยุติธรรมให้ตัวเองและเจ้าของร่าง ด้วยความร่วมมือของพระเอกที่ตามล้างแค้นศัตรูด้วยเช่นกัน คำเตือน เนื้อหาต่อไปนี้มีสปอยนะคะ ถ้าไม่ต้องการให้เสียอรรถรสในการอ่านกดปิดได้เลยค่ะ ชื่อเรื่อง เรียกข้าว่าคุณหนูอันดับหนึ่ง ผู้เขียน เชียนซานฉาเค่อ ผู้แปล สำนักพิมพ์ห้องสมุด จำนวน 7 เล่มจบ พระเอก สู้กั๋วกงจีเหิง ชายที่ขึ้นชื่อว่างดงามที่สุด แต่ก็ไม่น่าเข้าใกล้ที่สุดในแคว้น นางเอก เสวี่ยฟังเฟย ตายแล้วมากลับมาเกิดในร่างคุณหนูรองเจียงหลี บุตรสาวของมหาอำมาตย์เจียงหยวนปั๋ว แนวพีเรียดจีนย้อนยุค กลับชาติมาเกิด ทวงความยุติธรรม แก้แค้นดุเดือด อำนาจ ชิงไหวชิงพริบ สำนวนภาษาการแปล สำนวนการบรรยายภาษาดีเข้าใจง่าย การดำเนินเรื่องเร็วไม่ยืดเยื้อ ไหลลื่นน่าติดตาม เนื้อหาเน้นการแก้แค้นชิงไหวชิงพริบ ตัวละครแต่ละตัวมีเหตุผลและเส้นทางของตัวเองชัดเจน การเชื่อมโยงเนื้อเรื่องน่าติดตาม ปมแต่ละปมถูกแก้ไขชัดเจนไม่มีค้างคา แม้เลิฟไลฟ์จะน้อยแต่สมเหตุสมผลพอดีเข้ากับเนื้อหา NC ไม่มีนะคะ รีวิว เนื้อหามีสปอยนะคะ เกิดฤดูหนาว ชะตาผู้นำ 10 ปีให้หลังรับเคราะห์เพราะสตรี ศพอยู่กลางทุ่ง อินทรีจิกกิน ข้ารับรองว่านางจะใช้ชีวิตด้วยความราบรื่นและสงบสุขตลอดไป ไม่จำเป็นต้องเสแสร้งเพื่อให้คนรอบข้างสบายใจ คนรอบข้างไหม รวมถึงตัวข้าด้วยเช่นกัน เสิ่นอวี้หยงปกป้องนางไม่ได้ แต่ข้าสามารถทำได้ เสวี่ยฟางเฟย บุตรสาวของเสวี่ยหวายยวน นายอำเภอถงเซียงที่ขึ้นชื่อว่าใจซื่อมือสะอาดแห่งเซียงหยาง มีน้องชายชื่อเสวี่ยเจา ครอบครัวรักใคร่กลมเกลียว รูปโฉมงดงามจนเลื่องลือ ฉลาดมากความสามารถ แต่งงานให้กับเสิ่นอวี้หยง บัณฑิตฐานะยากจน แต่มากความสามารถ ย้ายมาอยู่เยี่ยนจิง แม้ได้รับความไม่ยุติธรรม ต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อสามีและครอบครัวเสิ่น ก็ยินยอม จนเสิ่นอวี้หยงสอบได้จอหงวน สร้างชื่อเสียง ฮ่องเต้พระราชทานจวนให้พร้อมตำแหน่งจงซู่เซ่อหลาง มีหน้าที่ร่างราชโองการ เสิ่นอวี้หยง บัณฑิตหนุ่มฐานะยากจนหน้าตาหล่อเหลาสุขุม มีไหวพริบปฏิภาณ เฉลียวฉลาด เป็นคนมีใจทะเยอทะยานหวังสูง รักเพียงตัวเอง ยอมมองผ่านความผิดชอบชั่วดีเพียงเพื่อให้ตัวเองก้าวไปสู่จุดที่สูงขึ้น ยอมแม้แต่ใส่ร้ายภรรยาว่าคบชู้สู่ชาย ร่วมสวมเขาตัวเองสังหารบุตรในท้องปล่อยให้องค์หญิงหย่งหนิงชู้รักฆ่าภรรยาที่ร่วมเตียงเคียงหมอนต่อหน้าต่อตา ทั้งยังวางตัวว่าเป็นชายผู้มีใจรักมั่น แม้จะโดนภรรยาสวมเขาสร้างชื่อเสียงดีงามให้ตนเอง องค์หญิงหย่งหนิง ธิดาของฮ่องเต้พระองค์ก่อน มารดาคือหลิวไท่เฟย น้องสาวของเฉิงอ๋อง จิตใจโหดเหี้ยมอำมหิต ถึงขั้นแอบสร้างคุกส่วนตัวไว้เพื่อทรมานคนที่นางไม่ชอบโดยเฉพาะ เพราะถูกเลี้ยงมาอย่างตามใจ อยากได้อะไรต้องได้ เมื่อพบเจอเสิ่นอวี้หยงในงานเลี้ยง ทั้งที่รู้ว่าอีกฝ่ายมีภรรยาแล้วก็ยังหวังครอบครอง ยิ่งรู้ว่าภรรยาของเสิ่นอวี้หยงคือเสวี่ยฟางเฟย หญิงสาวชาวบ้านที่งดงามมากความสามารถจนผู้คนกล่าวขาน นางเป็นถึงองค์หญิง จะมาแพ้ให้กับสาวชาวบ้านได้อย่างไร ความอยากเอาชนะในใจยิ่งเพิ่มพูน จึงพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อให้ได้ครอบครองเสิ่นอวี้หยง ถึงขั้นลักลอบดักเจออีกฝ่ายในโรงน้ำชา พอฝ่ายชายไม่ปฏิเสธ นางจึงวางแผนการกำจัดเสี้ยนหนามในใจ หลังจากองค์หญิงหย่งหนิงและเสิ่นอวี้หยง ลักลอบมีความสัมพันธ์กัน องค์หญิงหย่งหนิงและครอบครัวตระกูลเสิ่นก็วางแผนใส่ร้ายว่าเสวี่ยฟางเฟยลักลอบมีชู้ทั้งที่ตั้งครรภ์ได้6 เดือนกว่า แล้วโดยให้ เซียวเต๋ออินอาจารย์พิณอันดับหนึ่ง ซึ่งเป็นเพื่อนสนิทที่มีจิตริษยาเสวี่ยฟางเฟย เป็นผู้วางยาแผนการจึงลุล่วงไปได้ด้วยดี เสวี่ยฟางเฟยขึ้นชื่อว่าหญิงชั่ว เสวี่ยเจาน้องชายของเสวี่ยฟางเฟย ที่สืบรู้ถึงความผิดปกติจนหาพยานหลักฐาน สาวถึงตัวองค์หญิงหย่งหนิง เร่งเดินทางมาทวงความยุติธรรมให้พี่สาว แต่ถูกจิงจ้าวอินคนขององค์หญิงหย่งหนิงลวงสังหารก่อนทิ้งศพลงแม่น้ำ เสิ่นอวี้หยงก็ไม่ยอมหย่า ทำให้ได้ชื่อว่าน่าสงสารจิตใจดี ทั้งยังจัดพิธีศพให้น้องชายภรรยา เมื่อแจ้งข่าวการตายของบุตรธิดาทั้งสอง ไปยังเสวี่ยหวายย่วนผู้เป็นบิดา ทำให้เขาคลุ้มคลั่งจนเสียสติและฆ่าตัวตาย สุดท้ายเมื่อลอบวางยาเสวี่ยฟางเฟยที่พักรักษาตัวอยู่ในจวนไม่สำเร็จ องค์หญิงหย่งหนิงจึงลงมือสั่งให้บ่าวรับใช้รัดคอเสวี่ยฟางเฟยด้วยตัวเอง โดยมีเสิ่นอวี้หยงยืนรออยู่หน้าห้อง เสวี่ยฟางเฟยเจ็บแค้นคนเคียงหมอน ร่วมทุกข์กันมากลับยืนดูนางตายอย่างไม่ไยดี ที่เคียดแค้นไปกว่านั้นคือตัวนางเองที่ดูคนไม่ออก ทำให้ครอบครัวต้องมาเดือดร้อน น้องชายและบิดาต้องมาตาย คำพูดสุดท้ายที่องค์หญิงหย่งหนิงพูดกับนางคือ ข้าและพี่เสิ่น มีรักแท้ต่อกัน น่าเสียดายที่มีเจ้ายืนขวางทางรัก พวกเราไม่สามารถเก็บเจ้าเอาไว้ได้ โชคดีที่บิดาของเจ้าเป็นเพียงนายอำเภอเล็กๆ ชาติหน้าก่อนที่จะเลือกเกิดใหม่จงจำไว้ และคิดให้ละเอียด เลือกเกิดมาในบ้านที่มีชาติตระกูลสักหน่อย หลังตายไปแล้ว เสวี่ยฟางเฟยฟื้นขึ้นมาในร่างของเจียงหลี บุตรสาวคนที่สองของจวนอำมาตย์เจียงหยวนปั๋ว ผู้มีตำแหน่งเป็นถึงพระอาจารย์ของฮ่องเต้องค์ปัจจุบัน แต่ตอนนี้กลับถูกกักขังอยู่บนเขาเฉิงซาน8 ปีแล้ว ในข้อหาทำร้ายแม่เลี้ยงและสังหารน้องชาย นางกระโดดน้ำฆ่าตัวตายหลังรู้ข่าวว่าถูกเจียงโยวเย่า น้องสาวต่างมารดาแย่งงานแต่งงาน เจียงหลี บุตรสาวคนที่สองที่เกิดจากภรรยาเอกของเจียงหยวนปั๋ว ท่านอำมาตย์ดำรงตำแหน่งใหญ่โตในราชสำนัก เป็นถึงพระอาจารย์ของฮ่องเต้องค์ปัจจุบัน มารดาคือเย่เจินเจิน บุตรสาวคนเดียวของตระกูลเย่แห่งเซียงหยาง ผู้ร่ำรวยแต่ต้องตัดขาดกันเพราะเจียงหลีพูดจาดูถูกขับไล่ หลังมารดาตายจากไปบิดาแต่งงานใหม่กับจี้ซูหลัน บุตรสาวตระกูลจี้ที่กำลังมีอำนาจในราชสำนัก เพราะมีพี่สาวเป็นลี่ผินสนมคนโปรดของฮ่องเต้หงเซี่ยว ทั้งสองมีบุตรสาวด้วยกันคือเจียงโหย่วเย่า ต่อมาเจียงหลีกลับถูกกล่าวหาว่าผลักแม่เลี้ยงตกบันไดต่อหน้าแขกในงานเลี้ยงของจวน ทำให้จี้ซูหลันแท้งบุตรเจียงหลีจึงถูกส่งมายังสำนักนางชีถึง8 ปี โดยฮูหยินผู้เฒ่าและเจียงหยวนปั๋วไม่ห้ามปราม จี้ซูหลัน บุตรสาวคนเล็กตระกูลจี้ หน้าตางดงาม แสดงออกว่ามีจิตใจโอบอ้อมอารี แต่ใจจริงโหดเหี้ยมอำมหิตเจ้าแผนการ เพราะคนตระกูลจี้ทำทุกอย่างเพื่อผลประโยชน์และใจดำ นางจึงมีนิสัยไม่ต่างจากครอบครัวที่สละได้ทุกสิ่งแม้แต่บุตรในครรภ์เพื่อผลประโยชน์ของตนเอง ยิ่งเมื่อให้กำเนิดเจียงโหย่วเย่า บุตรสาวผู้เป็นดั่งไข่มุกในฝ่ามือของเจียงหยวนปั๋ว จนหลงลืมการมีอยู่ของเจียงหลี และตำแหน่งฮูหยินใหญ่ของนางยิ่งมั่นคงเมื่อให้กำเนิดเจียงจิงปี๋ผู้เป็นทายาทสืบสกุล แม้ฮูหยินผู้เฒ่าจะไม่ชอบที่นางเอาอำนาจของตระกูลจี้มาข่มคนในบ้านก็หลับตาข้างหนึ่งไม่สนใจเรื่องที่จี้ซูหลันลักลอบกระทำ เมื่อเสวี่ยฟางเฟยในร่างเจียงหลีได้ขบคิดจึงวางแผนเดินทางกลับจวนตระกูลเจียงเพื่อสืบหาความจริงและแก้แค้นโดยเรื่องราวทั้งหมดตกอยู่ในสายตาของจีเหิง ท่านซู่กั๋วกงที่คนทั้งเมืองต่างยำเกรง ซู่กั๋วกง จีเหิง ชายหนุ่มที่เก่งกาจอันดับต้นของแคว้นเยี่ยน ซู่กั๋วกงที่อายุน้อยที่สุดบิดาคือ จีหมิงหัน แม่ทัพใหญ่แห่งจินอู มารดาเป็นบุตรสาวตระกูลอวี๋ ต้องโทษพัวพันคดีฉ้อโกงจนถูกส่งเข้าหอนางโลม หลังมารดาเสียชีวิต บิดาหายสาบสูญ จีเหิงเติบโตมากับปู่ผู้เป็นอดีตแม่ทัพ บุรุษที่มีใบหน้างดงามกว่าสตรี หล่อเหลากระชากวิญญาณ มักปรากฏกายในอาภรณ์สีแดง แต่ด้วยมีนิสัยเย็นชา ฆ่าคนเหมือนผักปลา อารมณ์แปรปรวน จิตใจไร้ปรานี ขุนนางและราชนิกูลให้ความเกรงใจ แม้แต่ฮ่องเต้หงเสี้ยวยังให้ความไว้ใจ จีเหิงมีนิสัยนิยมชมชอบคนรูปงาม มีเรื่องที่ชอบทำอยู่สองอย่างคือชมบุปผาและดูละคร เจียงหลีวางแผนจนสามารถกลับมายังจวนตระกูลเจียงได้สำเร็จ เมื่อคิดถึงฐานะในจวนตอนนี้ของตนเองว่าไม่สามารถทำอะไรได้จึงคิดสร้างชื่อเสียงให้ตัวเอง เพื่อให้เข้าใกล้องค์หญิงหย่งหนิงได้มากขึ้น ด้วยการเข้าเรียนที่สำนักบัณฑิตหญิงหมิง อี้ถาน แม้จี้ซูหลัน จะวางแผน ทำลายนางอย่างไรเจียงหลีก็สามารถเอาตัวรอดและตลบหลังเพื่อกำจัดคนของจี้ซูหลันได้ เจียงหลีบังเอิญยื่นมือเข้าช่วย เย่ซือเจี๋ย ลูกพี่ลูกน้องตระกูลเย่ และทำลายแผนการที่วางไว้ของหลี่เหลียน บุตรชาย คนรองของเสนาบดีหลี่ที่ไม่ถูกกับเจียงหยวนปั๋วเข้าพอดี ทำให้ถูกจับตามองโดยจีเหิง ที่อยู่เบื้องหลังแผนการทั้งหมด ยิ่งเจียงหลีทำลายแผนการของเขามากเท่าไหร่ เขาก็ยิ่งให้ความสนใจในตัวนาง เจียงหลีสามารถสอบได้เป็นอันดับหนึ่งในการสอบศาสตร์ทั้งหกของ สำนักบัณฑิตหญิงหมิงอี้ถาง ทำให้มีโอกาสได้รับคำชมจากฮ่องเต้ แผนการที่จะเข้าใกล้องค์หญิงหย่งหนิงของนางเริ่มใกล้เข้ามา ต่อมาเมื่อตระกูลเย่ส่งคนมาพบเจียงหลี จึงมีความคิดที่จะฟื้นฟูความสัมพันธ์กับตระกูลเย่ เพื่อหาโอกาสเดินทางไปถงเซียงที่อยู่ในเมืองเซียงหยางสักครั้ง และโอกาสนั้นก็มาถึง เจียงหลีไม่รอช้าเดินทางไปทันที โดยไม่รู้ว่าจีเหิง แอบเดินทางตามนางไปด้วย จี้ซูหลันเห็นโอกาสจึงสั่งคนไปลอบสังหารเจียงหลีระหว่างทาง ที่เมืองเซียงหยางเจียงหลีได้ช่วยตระกูลเย่ที่ตอนแรกยังมีความไม่พอใจในตัวนางที่ตอนเด็ก ให้หลุดพ้นจากแผนการของตระกูลหลี่ ที่คิดจะบีบบังคับให้ตระกูลเย่เข้าร่วมเป็นพวกกับเฉิงอ๋อง นับเป็นการทำลายแผนการของจีเหิงอีกครั้ง แต่จีเหิงกลับไม่ทุกข์ไม่ร้อน ครั้งที่เจียงหลีเดินทางไปถงเซียงเพื่อปลุกระดมให้คนออกมาช่วยนายอำเภอเสวี่ยหวายย่วนที่ถูกทรมานจนเป็นบ้าโดยคนขององค์หญิงหย่งหนิง เจียงหลีถูกคนขององค์หญิงหย่งหนิงและจี้ซูหลันตามฆ่า จึงทำข้อแลกเปลี่ยนกับจีเหิงเพื่อขอความคุ้มครองจากอีกฝ่าย โดยการเปิดโปงแผนการของจีเหิงต่อหน้านักฆ่า จีเหิงชอบใจจึงยอมร่วมมือกับนาง เจียงหลีพาคนเมืองถงเซียงกลับมาตีกลองร้องทุกข์เพื่อขอความเป็นธรรมต่อหน้าฮ่องเต้ โดยกล่าวหาพาดพิงไปถึงองค์หญิงหย่งหนิง ทำให้เฉิงอ๋องไม่พอใจ จี้ซูหลันเจ็บแค้นที่ไม่อาจทำอะไรเจียงหลีได้จึงไปขอความช่วยเหลือจากลี่ผิน พี่สาวในวัง ทำให้เรื่องราวในอดีตของตัวเองถูกเปิดโปงว่า สังหารภรรยาเอก ล่อลวงจนเจียงหยวนปั๋วตกหลุมรักยอมแต่งเข้ามาเป็นภรรยาเอก ลักลอบคบชู้สู่ชายจนตั้งครรภ์ และวางแผนใส่ร้ายลูกเลี้ยงเพื่อสังหารบุตรในท้องตัวเองและชายชู้ เรื่องราวฉาวโฉ่ทำให้ฮูหยินผู้เฒ่าตัดสินใจมอบสุราพิษสังหารนาง ตระกูลจี้ตัดขาดความสัมพันธ์ เจียงโหย่วเย่าร้อนรนจนหนีออกจากบ้านไป แต่ก็ตกอยู่ในมือของหลี่เหลียน บุตรชายคนรองของเสนาบดีหลี่จงนัน คนของเฉิงอ๋องจึงซ่อนตัวอยู่ในนั้นด้วยเวรกรรมมีจริง เจียงโหย่วเย่าดันไปล่วงรู้ความลับขององค์หญิงหย่งหนิงที่แต่งเข้ามาเป็นภรรยาเอกของหลี่จิ้ง จึงถูกองค์หญิงหย่งหนิงจับไปทรมานในคุกส่วนตัว เจียงหลีและจีเหิงร่วมมือกันวางแผนทำให้เรื่องราวขององค์หญิงหย่งหนิงและเสิ่นอวี้หย่งถูกเปิดเผยว่าลักลอบเป็นชู้กันมานาน และวางแผนใส่ร้ายสังหารภรรยาและบุตรในท้องของเสวี่ยฟางเฟย ทั้งยังแอบสร้างคุกส่วนตัวทรมานขุนนางและผู้คนมากมาย รวมถึงกักขังเจียงโหย่วเย่าญาติของขุนนาง สุดท้ายเรื่องเลวร้ายขององค์หญิงหย่งหนิง ทำให้นางถูกถอนบรรดาศักดิ์ เสิ่นอวี้หยงลาออกจากตำแหน่งทั้งคู่ถูกตัดสินประหารชีวิต ข้อตกลงของเจียงหลีและจีเหิงเป็นอันจบสิ้น เขาได้รู้ความจริงจากปากว่าที่แท้นางคือวิญญาณของเสวี่ยฟางเฟยที่ตายแล้วมาสิงร่างเจียงหลีเพื่อแก้แค้นให้ทั้งตัวเองและเจียงหลีตัวจริง แม้ทั้งคู่จะมีใจให้กันแต่จีเหิงตัดสินใจผลักเจียงหลีออกจากเส้นทางแก้แค้นของตน เพราะหนทางต่อไปของเขาเต็มไปด้วยอันตรายไม่อาจลากนางมาเกี่ยวด้วยได้ แม้ในชาติที่แล้วเสวี่ยฟางเฟยจะถูกความรักของเสิ่นอวี้หยงทำให้เข็ดหลาบ แต่ด้วยใบหน้าหล่อเหลาล่อลวงใจและความอ่อนโยน การคุ้มครองปกป้องของจีเหิงที่มอบให้นาง ก็ทำให้นางตกหลุมรักเขาจนได้ เป็นความรักที่เกิดขึ้นโดยไม่รู้ตัวและไม่อาจห้ามใจ แต่นางก็รู้ว่าจีเหิงพยายามขีดเส้นคั่นกีดกันและผลักดันนางออกจากความสัมพันธ์นี้อย่างชัดเจน ไม่ให้นางเดินข้ามไป แม้จะเข้าใจก็ยังแอบผิดหวังและน้อยใจ แอบค่อนขอดว่าเขาไร้หัวใจ เฉิงอ๋องรีบดำเนินการแผนเร็วขึ้นกว่าเดิมด้วยเจียงหลีทำให้เขาสูญเสียมือซ้ายขวาอย่างตระกูลหลี่และเสิ่นอวี้หยง เขาจึงวางแผนจับตัวนางมาเพื่อแก้แค้น ด้วยความช่วยเหลือจากหนอนบ่อนไส้อย่างบ้านสายสามตระกูลเจียงที่ไม่มีความสำคัญ หลังเจียงหลีถูกลักพาตัวไปในเมืองหลวงก็มีข่าวว่าลี่ผินลักลอบมีความสัมพันธ์กับเฉิงอ๋อง หลิวไท่เฟยถูกคุมขังบีบให้เฉิงอ๋องก่อกบฏเร็วขึ้นจากกำหนดการเดิม เจียงหลีถูกบังคับให้กินยาทำลายโฉมจนมีผื่นเต็มหน้า ไอจนไม่อาจเปล่งเสียงได้ไร้เรี่ยวแรง มุ่งหน้าสู่หวงโจวบ้านเกิดของหลิวไท่เฟย ระหว่างทางได้พบเกี้ยวของจีเหิง ก็พยายามขอความช่วยเหลือแต่ก็ไม่อาจร้องออกมาได้ จนถึงที่หมายจีเหิงมาช่วยเจียงหลีทันก่อนที่จะถูกชายที่ลักพาตัวมาย่ำยี จีเหิงผู้ที่ชื่นชอบมองแต่สิ่งสวยงาม กลับไม่รังเกียจใบหน้าที่อัปลักษณ์ของเจียงหลีในเวลานี้ เขาอุ้มนางกลับไป นางสงสัยว่าเขารู้ได้อย่างไรว่าเป็นนาง ไม่คิดว่าเขาจะจำได้เพียงเพราะได้ยินเสียงหยกของนางตกพื้นเท่านั้น ตอนนี้การมีอยู่ของจีเหิงทำให้เจียงหลีรู้สึกปลอดภัย หลังจากนั้น2 วันเฉิงอ๋องก็ก่อกบฏโดยเริ่มจากหวงโจว ฮ่องเต้หงเสี้ยวและจีเหิงใช้การก่อกบฏของเฉิงอ๋องล่อให้เซี่ยจิ้นอ๋องอินจานออกมาเพื่อชำระหนี้แค้นเก่า อินจื่อหลี บุตรชายของเซี่ยจิ้นอ๋องต้องตาเจียงหลี จีเหิงและเจียงหลีเปิดเผยความในใจ จีเหิงรู้มานานแล้วว่าเจียงหลีคิดยังไงกับตนและยอมสารภาพว่าตนเองก็ตกหลุมรักอีกฝ่ายเช่นกัน โดยไม่สนว่านางจะใช่คนในคำทำนาย ที่จะต้องทำให้เขาตายเหลือเพียงซากศพให้นกจิกกินหรือไม่ คนโกหก สาเหตุที่เจ้าไม่ยอมแต่งงานกับอินจือหลีข้ารู้ดี เรื่องที่เจ้ามีใจให้ข้า ข้ารู้มานานแล้ว เรื่องที่เจ้าชอบข้า ข้ารู้ แล้วเรื่องที่ข้าชอบเจ้า เจ้ารู้หรือเปล่า ด้วยหน้าตาของเจียงหลีและฐานะของเจียงหยวนปั๋ว ทำให้เซี่ยจิ้นอ๋องกล้าขอสมรสพระราชทาน แต่ถูกจีเหิงตัดหน้า อีกฝ่ายรู้สึกเสียหน้าสุดท้ายความลับที่พยายามปกปิดมาตลอดก็แตกออกว่าความจริงแล้วอินจือหลีคือบุตรชายของเซี่ยจิ้นอ๋อง อินจานและไทเฮาหลินโหลเจีย ผู้ซึ่งวางตัวไม่แก่งแย่งกับผู้ใด ซ้ำยังยอมเลี้ยงฮ่องเต้หงเสี้ยว ซึ่งเป็นบุตรชายที่อดีตฮ่องเต้และเซี่ยกุ้ยเฟย จนสามารถครองบัลลังก์ได้ นางวางแผนให้เซี่ยจิ้นอ๋องฆ่าแม่ของจีเหิง เพียงเพราะริษยาที่อีกฝ่ายแม้จะตกต่ำถูกขายเข้าหอนางโลม ยังสามารถได้ครองรักกับจีหมิงหันที่รักมั่นได้ แต่นางกับเซี่ยจิ้นอ๋องไม่สามารถทำได้ นางต้องแต่งเข้ามาเป็นฮองเฮาของอดีตฮ่องเต้ ซ้ำบุตรชายที่กำเนิดกับเซี่ยจิ้นอ๋องยังไม่สามารถรับรู้ได้ว่านางคือมารดา ต้องทนเห็นเขาแต่งงานมีบุตรกับคนอื่น นางจึงวางแผนทั้งหมดยืมมือเซี่ยจิ้นอ๋องเพื่อฆ่าพ่อและแม่ของจีเหิง จีเหิงได้ชำระแค้นให้บิดามารดา แต่ก่อนงานสมรสก็ต้องยกกองทัพออกไปปราบอินจือหลี ข่าวการตายของจีเหิงทำให้เจียงหลีไม่อาจเชื่อว่าจะเป็นตามคำทำนาย นางยืนหยัดเฝ้ารักษาจวนกั๋วกงรอจีเหิงกลับมาในสักวัน ด้วยความซับซ้อนในความสัมพันธ์ของจีเหิงและฮ่องเต้หงเสี้ยว และเพื่อคลายความหวาดระแวงในตัวเจียงหลีของฮ่องเต้ จีเหิงต้องปิดบังว่ายังมีชีวิตอยู่ เพื่อทดสอบความอดทนของเจียงหลี หลังจากนั้น1 ปีจีเหิงจึงกลับมา แม่นางน้อยดูเหมือนเจ้าจะเก็บของของข้าได้ ถ้าเช่นนั้นท่านคิดจะตอบแทนข้าอย่างไร แต่งงานเสียเลยไหม ยิ้มดีใจถึงเพียงนี้ จีเหิงเอ่ยปาก เจ้าคงจะชอบข้ามากเป็นแน่ จูงมือแน่นถึงเพียงนี้ เจียงหลีรีบโต้ตอบ ท่านคงจะกลัวข้าหนีไปมากจริงๆ ความคิดเห็นหลังอ่านเรื่องนี้อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะคะ ความรู้สึกหลังอ่าน คนชั่วช้าชอบรังแกคนที่อ่อนแอกว่า แต่กลัวคนที่มีอำนาจมากกว่า ไม่มีคำว่าสำนึกสำหรับคนที่ไม่รู้จักพอ เนื้อเรื่องเป็นแนวแก้แค้นแบบมีแผนการค่อยเป็นค่อยไปแต่ไม่ยืดเยื้ออ่านได้ไหลลื่น ตัวละครแต่ละตัวมีชีวิตเป็นของตัวเอง มีลำดับขั้นตอนชัดเจน อ่านแล้ววางไม่ลงจนถึงเล่ม7แบบจบแบบไม่รู้ตัวเลยนะคะ เนื้อหาส่วนใหญ่แบ่งเป็นส่วนของการแก้แค้นของแต่ละช่วง ผสมกับความสัมพันธ์ของตัวละคร แม้เลิฟไลฟ์พระนางจะไม่หวือหวา แต่ก็ชัดเจน จนถึงบทสรุปสุดท้ายก็แก้ปมทุกอย่างได้หมด ครองรักสุขสมหวัง โดยส่วนตัวชอบแบบไม่รู้ตัวเหมือนกัน เพราะว่าเป็นคนที่ชอบอ่านนิยายที่เน้นความรักมาก่อน แต่พอมาอ่านเรื่องนี้คือมันพอดีมันลงตัว แล้วก็ไม่มีอะไรที่จะให้ติเลยนะคะ ฉากประทับใจตอนที่จีเหิงและเจียงหลีทำข้อตกลงกันที่โถงเซียง จีเหิงมีความคิดว่าจะทำอย่างไรถึงจะนำดอกไม้พิษอย่างเจียงหลีไปปลูกที่จวนซูกัวกงของเขาได้ ท่านกัวกง ข้ามีเรื่องหนึ่งอยากจะถาม เจียงหลีกล่าวเสียงเบา ชีวิตนี้ท่านให้ข้าหยิบยืม หากยังไม่ทันได้ส่งคืน แล้วข้าเกิดตายไปเสียก่อนเล่า เรื่องนั้นไม่มีทางเกิดขึ้น ชายหนุ่มมิได้หันมามองนาง จีเหิงกล่าวเพียงว่า ของของข้าใครก็ไม่สามารถช่วงชิงได้ ชีวิตของเจ้าก็เช่นกัน เหมาะสำหรับคนที่ชอบอ่านสายสุขนิยมการแก้แค้นตัวร้ายที่ให้ได้รับผลกรรมแบบสะใจนะคะ ผลงานของนักเขียนเดียวกันก็จะมีเรื่องผาน นางพญาท้ารบ หิวแสง แล้วก็หัวโจก นิยายแนวเดียวกันก็จะมีข้ากลายเป็นแม่เลี้ยงของอดีตสามี ยอดสามีของกุลสตรีอันดับหนึ่ง ซึ่งในช่องของเราก็มีรีวิวไว้แล้วนะคะ ไปเปิดฟังกันได้ สุดท้ายนี้หากเพื่อนชอบคลิปของเราฝากกดติดตาม กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ ขอบคุณค่ะ